สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอพลังมู ช่องแห่งการทำนายดวงและให้คำแนะนำที่ดีต่างๆในการดำรงชีวิต การทำนายดวงจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลัก และอิงจากตำแหน่งดวงดาวต่างๆ พร้อมกับการเปิดไพ่เสริมเพื่อความแม่นของดวงในแต่ละราศี หากกัลยาณมิตรท่านใดชอบในการทำคลิปของแม่หมอพลังมู และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อตัวท่านและผู้อื่น ช่วยกันสนับสนุนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปฟังเลยจ้า ราศีมังกรเป็นราศีที่ 10 ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีมังกรก็คือแพะ ชาวราศีมังกรมักมีอุปนิสัยขยันขันแข็ง ชอบท้าทายสิ่งใหม่ๆ และพร้อมที่จะต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ ชาวมังกรมักมีความมั่นใจและเชื่อมั่นในตนเอง ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากใดๆจนกว่าจะได้รับความสำเร็จที่ต้องการ เป็นคนที่รักเพื่อนฝูง มักรักชอบในการไปไหนกับเพื่อนฝูง มีบุคลิกภาพที่เป็นกันเอง นิสัยจริงๆแม้จะจริงจังแต่รักความสนุกสนานจนในบางเวลาชาวราศีมังกรก็มีมุมที่เป็นเด็กๆในสายตาของคนอื่น ชอบพูดจาติดตลกกับคนที่สนิทสนม เป็นคนที่มองคนอื่นในแง่ดีมองโลกในแง่บวกอยู่เสมอ แต่ก็จริงจังกับชีวิต และมีความซื่อสัตย์สุจริต คบได้ไม่เป็นพิษเป็นภัยแก่ใครๆ ชาวมังกรเป็นคนที่รักสันติสุข ถึงแม้จะมีความทุกข์และกังวลใจ มักจะพยายามเก็บไว้ในใจไม่แสดงให้คนอื่นเห็น เข้าทำนองน่าชื่นอกตรม จะพูดคุยเรื่องปัญหาของตนเองกับคนที่ไว้ใจได้จริงๆเท่านั้น พวกเขายังมีความเข้าใจและให้คำปรึกษาเมื่อเพื่อนหรือคนใกล้ชิดมีปัญหาในชีวิต ชาวราศีมังกร ในปี 2567 เป็นปีที่จะได้พูดคุยเกี่ยวกับทรัพย์สินชิ้นใหญ่ ระวังเรื่องการโดนโกง โดนเอาเปรียบ จะมีความมั่นคงเติบโตในหลายๆด้าน การงานพัฒนา มีดวงได้เดินทางบ่อยๆ อย่าลืมทำประกันอุบัติเหตุ ประกันรถ เพราะมีดวงจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย อยากให้ชาวราศีมังกรทุกๆคนใจเย็นกับความเป็นไปของชีวิตให้มากๆสิ่งที่คุณรอคอยหรือทุ่มเทลงไป มันจะสมหวังแต่คุณต้องไม่รีบร้อนเร่งรัดมากจนเกินไป ปี 2567 นี้เป็นปีแห่งการเรียนรู้ของชาวราศีมังกร เพราะคุณจะได้ทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันในปีนี้ ขอให้เก็บเกี่ยวและเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้น เพราะมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับคุณ แต่คงจะต้องเตือนกันหน่อยในเรื่องของอารมณ์ของคุณ เพราะคุณจะมีอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงสวิงมากกว่าปกติ และมีบางช่วงที่อยากอยู่คนเดียวจนเผลอเก็บตัวจนมากเกินไปบ้าง ขอให้คุณนิ่งให้เป็น แล้วทุกอย่างจะลงตัวเอง ควรใช้สติปัญญาวางแผน หรือแม้กระทั่งลงมือทำ ผลงานจะออกมาในทิศทางที่ดี แต่ถ้าหากทำอะไรเยอะแยะมากมายจนเกินไป ปัญหาและความเครียดก็อาจเข้ามาทักทายได้ ดาวการงานโคจรทิศทางดี งานเยอะโปรเจกต์เยอะ มีเกณฑ์การลงเงินลงทุนเพิ่ม ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี คุณจะได้ทำงานหนักมากขึ้น และในขณะเดียวกันก็มีเงินเข้ามาเยอะมากเช่นกัน พยายามหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อที่คุณจะได้มีความสุขและสนุกกับการทำงานมากขึ้น คุณจะรู้สึกแฮปปี้มากๆ การเงินของคุณตอนนี้ อยู่ในช่วงระยะเวลาที่เรียกได้ว่า การเงินกำลังอยู่ในจังหวะขาขึ้น เป็นโอกาสที่ดี ที่คุณจะสร้างฐานะเป็นปึกแผ่น รับรองว่าอู้ฟู่ล่ำซำ พรั่งพร้อมด้วยทรัพย์ หรือหากไม่รวยล้นเหลือ ก็ไม่มีอะไรขัดสน มีกินมีใช้สบายสบาย และด้วยความที่คุณเป็นคนใจดีมีเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คุณจึงไม่ค่อยตกอับ พอถึงยามคับขัน จะมีมือดียื่นเข้ามาประคองคุณเอง แต่ดวงแบบนี้มักไม่ต้องพึ่งพาใครหรอก ในทางกลับกัน ถ้าเป็นผู้ชาย เรียกว่าทำบุญกับแม่มาดี เกิดมาชาตินี้ มีนารีคอยให้ความอุปถัมภ์เรื่องการเงิน จึงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ในช่วงนี้ เป็นช่วงที่แต้มบุญทำงาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ และยังรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนด้วย ถ้าคุณอยากได้โชคลาภอาจจะต้องมีการบนบานมากกว่าที่จะได้จากการขอแบบปกติ แต่แนะนำว่าให้คุณบนขอพรกับองค์พญานาค หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชา หรือสักการะเป็นประจำอยู่แล้ว เพราะมีแนวโน้มที่ท่านจะให้โชคลาภกับคุณสูงมาก แต่อาจจะต้องมีของเลขเปลี่ยน เพราะว่าเป็นการบนบาน และหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิ เสริมบุญให้กับตัวเอง และถวายบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านช่วยเหลือเรา ดวงจะได้ยิ่งดีขึ้นไป ความรักสำหรับคนโสด จะบอกว่าโสดแล้วดี โสดแล้วรวย ถ้ามีใครเข้ามาในช่วงกลางปีนี้ ระวังไปเกี่ยวพันกับรักสามเศร้า เราสามคน สำหรับคนมีคู่ ระวังการเบื่อหน่ายกันเอง ระวังการมีมือที่สาม ยังไงสปีนี้ ก็ขอให้คุณประคับประคองความรักให้ดี ในช่วงนี้ ชาวราศีมังกร ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพ รวมถึงเรื่องอุบัติเหตุด้วย ปีนี้ทำอะไรต้องมีสติ เจ็บป่วยควรรีบหาหมอ อย่าปล่อยไว้นานจะรุกราม ควรทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง ทำบุญลงศพ ทำบุญกับสัตว์ แผ่เมตตา บริจาคค่ายาตามมูลนิธิหรือโรงพยาบาล จะส่งผลดี การสร้างคลื่นแห่งบุญขึ้นนั้น ย่อมส่งผลดีต่อดวงชะตา หากคุณตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมความดี ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะดลบันดาลช่วยเหลือให้ท่านพ้นเคราะห์กรรมได้แน่นอน ให้คุณพิมพ์มาในคอมเมนต์ว่า ฉันอยู่ในคลื่นแห่งบุญของพลังจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขียนคำปรารถนาลงไป อย่าลืมแทนตัวเองด้วยชื่อจะช่วยให้สมหวังได้ง่ายยิ่งขึ้น และกล่าวขอบคุณ หลังจากนี้ ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะพลังงานของคุณจะเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะจัดสรรทุกอย่างตามที่คุณปรารถนา สิ่งใดที่คุณอยากได้คุณจะได้ทั้งหมด การทำนายดวงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนและมีหลายแนวทางการทำนายแต่ละแนวทางก็มีวิธีการทำนายแตกต่างกันออกไป และเป็นเพียงการบอกเฉพาะทางเดียวเท่านั้น การตัดสินใจและการดำเนินชีวิตของแต่ละบุคคลนั้นยังขึ้นอยู่กับตัวเอง ดังนั้นการใช้คำทำนายดวงราศีเพื่อตัดสินใจสำคัญในชีวิตต้องเป็นไปในทางที่รอบคอบและอย่างมีสติปัญญา